สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ สำหรับรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจสถานีวัฒนธรรมประเทศไทย ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแขกรับเชิญและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับกิจกรรมและข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน ผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ คุณผู้ชมคะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมีนโยบายในการนำมรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น และทุนทางวัฒนธรรมค่ะ มาสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนฐานราก จึงได้ดำเนินโครงการสร้างสรรค์เศรษฐกิจชุมชนค่ะ โดยใช้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม มาต่อยอดพัฒนาเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ในรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะ มีผลิตภัณฑ์ชุมชน หรือว่าการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่โดดเด่น เพื่อใช้ในการเพิ่มมูลค่าทางสังคมและก็เศรษฐกิจ โดยมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ การบริการ การออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่สวยงามทันสมัย รวมไปทั้งการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักด้วยค่ะ และในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ของเราในวันนี้นะคะ ยังคงอยู่กับคุณต้นและคุณหน่อย หรือว่าพี่ต้นและพี่หน่อยของเรานั่นเองค่ะ กับเรื่องราวของชุมชนชาวไทยยวนจังหวัดสระบุรี ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณอนุพงษ์จันเอี่ยม นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ และคุณวรนิษฐาจันเอี่ยม นักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้นพี่หน่อย
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วค่ะ
ะ
วันนี้ดิมพร้อมมากที่จะฟังเรื่องราวความสนุกสนานของการไปท่องเที่ยวที่ชุมชนชาวไทยยวนจังหวัดสระบุรีแต่ก่อนที่เราจะมาพูดคุยถึงประเด็นที่เราจะคุยกันในวันนี้
ค่ะ
อยากให้พี่ต้นพี่หน่อย ช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อวรนิษฐาจันเอี่ยมนะคะ จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีค่ะ
สวัสดีครับผมนายอนุพงษ์จันเอี่ยมจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีครับ
ซึ่งทั้งสองท่านก็เป็นนักวิชาการวัฒนธรรมชำนาญการ
จำนาน ครับ
ค่ะ
มีบทบาทหน้าที่ยังไงบ้างอะคะในการ พัฒนาชุมชนชาวไทยยวน
ตอนนี้ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีนะคะ ก็มีบทบาทในการที่จะช่วยอนุรักษ์ฟื้นฟู อัตลักษณ์ของชาวไทยยวนแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นที่ใกล้จะ สูญหายไป
ค่ะ
ให้มีกลับมาฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่ง ทางเราเนี่ยก็พยายามที่จะอนุรักษ์ขึ้นมา
อ
นะคะแล้วก็ให้เด็กนักเรียนได้มาเรียนรู้ที่จะ
ื ม
การในการฟื้นฟูครั้งนี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ต่อยอดสู่คนรุ่นต่อไปแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้กับ คนในพื้นที่แล้วก็คนนอกพื้นที่จังหวัดให้มาเป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนด้วยแล้วก็เป็นการสร้างเศรษฐกิจสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนนะครับผมตรงนี้ ไป
เยี่ยมมากๆเลยค่ะซึ่งในเทปที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับชุมชนชาวไทยยวนกันไปพอสมควรแล้วได้เห็นเสน่ห์ได้เห็นความน่าสนใจของ
ใช่ครับ
ใช่
อัตลักษณ์ของชุมชนแต่มีหนึ่งสถานที่ค่ะที่น่าสนใจเช่นกันที่เรียกได้ว่าถ้าไปสถานที่แห่งนี้เนี่ยรับรองเลยว่าคุณผู้ชมจะได้ทราบทุกเรื่องราวของชาวไทยยวนเลย
ครับ
นั่นก็คือหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนค่ะมีที่มายังไงคะสำหรับหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวน
มีที่มานะครับคือจุดเริ่มต้นคือมาจากอาจารย์ทรงชัยวรรณกุลนะครับผมก็เป็นผู้ก่อตั้งหอวัฒนธรรมไทยยวนขึ้นมาก็
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ สืบสานรักษาได้ต่อยอดกับ วัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวนนะครับในพื้นที่ของจังหวัดสระบุรี
ค่ะ
คือมีการท่านก็จะรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับ ชาติพันธุ์ไทยยวนอย่างเช่น การแสดงนะครับเป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะให้เด็กเยาวชนได้มาฝึกปฏิบัติฝึกการเรียนรู้การฟ้อนรำเป็นแหล่งเรียนรู้สล็อตซอซึง
สล้อซอซึง
อ๋
ใช่
ตีกลองสะบัดชัย
อ
ใช่ครับผม
อย่างนี้ค่ะ ก็จะมี
ตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่จะส่งสามารถอะไรนะเขาเรียกว่า สื่อ
รุ่นสู่
รุ่นรุ่นสู่รุ่น
รุ่นสู่รุ่นได้
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมด้านการแสดงของชาวไทยยวน
ใช่ใช่ครับผม
ใช่
ที่จะมีให้ศึกษามีอะไรอีกบ้างคะ
นอกจากนี้นะคะในหอวัฒนธรรมไทยยวนเราก็จะมีพิพิธภัณฑ์พื้นบ้าน เรือพิพิธภัณฑ์เรือพื้นบ้านลุ่มแม่น้ำป่าสักนะคะแล้วก็พิพิธภัณฑ์ผ้าทอโบราณ
ค่ะ อ๋อ
นะคะซึ่งเป็นของไทยยวนโดยตรงซึ่งอาจารย์ธงชัยเนี่ยท่านจะเป็นชาวไทยยวนรุ่นที่5แล้วนะคะที่มีการอนุรักษ์ฟื้นฟูไว้แล้วก็อยากท่านเนี่ยมีความต้องการที่จะอยากให้ว่าทำยังไงลูกหลานที่อยู่หลังเนี่ยจะได้รู้ว่าเรายังมีอะไรที่ดีๆอยู่ให้คงเหลือไว้ให้สืบทอดกันต่อไปค่ะ
นั่นหมายความว่าหอวัฒนธรรมพื้นบ้านชาวไทยยวนเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงแค่อาคารปลูกสร้างหลังเดียวแต่เป็นพื้นที่บริเวณกว้างเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ที่จะมีหลากหลายเรื่องราวให้เรียนรู้
ใช่ ใช่
มีการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมแล้วให้ได้เรียนรู้โปรแกรมอื่นๆก็จะเป็น
แต่แหล่งการท่องเที่ยวของเราก็จะมีซึ่งในนั้นน่ะมาหอวัฒนธรรมไม่ใช่มาแค่มาดูงานวัฒนธรรมอะไรอย่างเดียว
ค่ะ
แต่สามารถที่จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยยวนได้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการทำอาหาร
อืม
ทำขนม
ค่ะ
ทำทอผ้าซึ่งสามารถที่จะมานั่งทอกี่แล้วก็มานั่งจกผ้าได้ ต่างๆทั้งการย้อมผ้าย้อมสีทั้งหมดเราจะทำโดยวิถีชีวิตแบบใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นการย้อมผ้าย้อมอะไรต่างๆทุกสิ่งที่เราได้มาเนี้ยจะทำจากธรรมชาติซึ่งตอนนี้ พยายามที่จะรณรงค์เรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะฝ้ายต่างๆที่เราปลูกเนี่ยเราก็จะปลูกเองทำแบบออร์แกนิกค่ะ
ซึ่งก็จะมีกิจกรรมเวิร์กช็อปในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่
และในเรื่องของสถาปัตยกรรมล่ะคะบีมทราบมาว่ามีบ้านเรือนไทยด้วยเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
บ้านเรือนไทย ใน
ในหอวัฒนธรรมไทยยวน
ในหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนเนี้ยจะมีทั้งหมด เกือบ14 หลัง
14 หลังใช่ครับผม
เป็นบ้านเรือนไทยซึ่งเป็นของชาวไทย
ค่ะ
ไทยยวน
ยวน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นลักษณะแบบไหนบ้างอะคะ
ก็จะมีกาแลด้วยแล้วก็จะเป็นเพิงที่พักแล้วก็มีทั้งแบบที่อยู่ในน้ำคือเป็นเหมือนเรือเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะที่เป็นแพ
เพิง เรือ แพมี
เรือนแพ
ค่ะ
บ้าน
ก็จะมีทุกอันเลยค่ะ
ก็จะมีทุกรูปแบบเลย
ใช่
ใช่
ของ
ค่ะ
ครับผม
บ้านลักษณะบ้านของชาวไทยยวนให้กับพวก
ใช่
ใช่
เราได้เรียนรู้กัน
ค่ะให้เรียนรู้ว่า
14 แบบใช่ไหมคะ
ใช่มีทั้งหมด14หลังค่ะ
ใช่ครับ
อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเรือ
เรือใช่ค่ะ
อืม
เรือโบราณเหรอคะ
ครับ
เรือโบราณซึ่งอาจารย์ธงชัยก็คือเมื่อก่อนเนี่ยหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนชาวไทยยวนอพยพมาก็จะอยู่ตามแม่น้ำเมื่ออยู่ตามแม่น้ำเขาก็จะเอาใช้เรือในการสัญจรไปมาสมัยก่อนแล้วอีกลำหนึ่งที่น่าจดจำของอาจารย์ธงชัยที่ท่านต้องการถือเป็นต้นกำเนิดของที่จะอนุรักษ์เรือก็คือท่านไปได้เรือลำนี้จากชาวบ้านที่สองตายายที่ใช้เรือลำนี้ไปรับเสด็จรัชกาลที่5
ค่ะ อ๋อ
ท่านก็เลยเห็นคุณค่าของเรือว่าเราใช้ได้ทุกวิถี ชีวิตตั้งแต่ก่อนท่านก็เลยอยากได้เรือลำนี้มาตั้งต้นในการที่จะเก็บสะสมเรือแล้วก็ที่เรือทุกลำยังใช้ได้
ค่ะ
อืม
ที่หอวัฒนธรรม
ซึ่งเป็นเรือที่ใช้ในการอพยพจริงๆเลยหรือเปล่าคะหรือว่า
ไม่ใช่ว่า
อืม
เป็นการ
อพยพหมายถึงว่าพอชาวไทยยวนอพยพมาใช่ไหมคะวิถีชีวิตเราอยู่ติดลุ่ม
เหมือนว่าใช้ชีวิต
อ๋อ
น้ำแล้วก็ใช้เรือนี้ทำมาหากิน
ค่ะก็จะเป็นเรือก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถี
ค่ะ
ใช่
ชีวิตของชาวไทยยวน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยมีเรือมาอยู่ในหอวัฒนธรรมด้วยมีทั้งหมดกี่ลำคะ
หอวัฒนธรรมด้วย ตอนนี้มีเกือบประมาณ40ลำ
สิบลำ
ค่ะ
อายุมากที่สุดอายุประมาณกี่ปี
100 กว่าปีค่ะ
100 กว่าปีก็ยังมีจัดแสดงอยู่นะคะสามารถไปรับชมได้โอเคบีมเข้ามาในหอวัฒนธรรมบีมได้ชมการแสดงและ
ค่ะ มีค่ะ
อืม
มีการแสดงเยอะมากทั้งการรำใช่ไหมคะ
ใช่ตี
ใช่
กลองสะบัดชัย
กลองสะบัดชัยแล้วก็สะล้อซอซึงก็มีค่ะ
ทะเลาะซอซึงก็มีหลังจากนั้นไปเดินเที่ยวบ้านซึ่งเป็นบ้านที่เป็นวิถีชีวิตของชาวไทยยวนมีทั้งหมด14แบบแล้วก็ไปเห็นเรือซึ่งเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวไทยยวนเช่นกันเริ่มหิวแล้วค่ะในนั้นเนี่ยมีอาหารให้เราทานไหมคะ
ค่ะ ค่ะ มีค่ะของเราจะมี
มี
ซึ่งอาหารของเราเราก็ยกมาในที่นี้ให้ได้จำลองให้ได้ดูด้วยซึ่งสามารถที่จะทาน่ได้จริงๆด้วยเลยนะคะ
นี ทานได้ตอนนี้เลยเหรอคะ
ได้
เอาพูดเล่นค่ะเดี๋ยวเราคุยกันก่อน
สามารถทาน
มีอะไรบ้างคะสำหรับอาหารที่เป็นอาหารพื้นถิ่นของชาวไทยยวนเอาเริ่มจากอาหารคาวกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ถ้าขึ้นชื่อจริงๆของเราจะเป็นลาบนะคะ อันนี้จะเป็นลาบคั่ว
ลาบคั่ว
ค่ะ ลาบคั่วข้าวเหนียวนะคะแล้วก็จะมีหมี่แจ๊ะ
ค่ะ หมี่แจ๊ะ
ค่ะ
ลาบคั่วนี้จะรสชาติต่างจากลาบทั่วไปยังไงอะคะ
ของเราขึ้นชื่อเรื่องสมุนไพรเลยค่ะ เราจะเอาสมุนไพรมาคั่วก่อน
อืม
แล้วก็ ในการปรุงรสเนี่ยเราจะใช้ ของพื้นบ้านทั้งหมดเลยที่มี แล้วก็วิถีชีวิตชุมชนของเราเนี่ยจะปลูกขมิ้น ปลูกข่าตะไคร้เองเอาไว้ใช้ในครัวเรือนเราเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยมันก็จะใส่เครื่องได้แบบเต็มที่ได้เลยค่ะ
ที่พี่หน่อยบอกว่าชาวไทยยวนเนี่ยยังมีการสืบสานวัฒนธรรมต่างๆที่เป็นปัจจัยสี่ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยาที่อยู่อาศัย
ขึ้นชื่อ ใช่ค่ะ
ส่วนของยาเนี่ยก็คือสมุนไพรที่อยู่ในอาหารนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งในเมนูลาบคั่วก็มีแล้วก็มีข้าวเหนียวมีแจ๊ะมีแจ๊ะนี่เป็นยังไงคะ
ค่ะ หมี่แจ๊ก็คือเอาหมี่ขาวค่ะ
ค่ะ
หมี่ขาวมาแช่น้ำแล้วมาผัดใส่กับน้ำซอสน้ำซอสของเรานี่จะเป็นทั้งมีพริกเม็ดใหญ่
อือหือ
มะเขือเทศมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลากับน้ำตาลปึก
ค่ะ อ่า โอเคพอแล้วค่ะ
แค่นั้น
หิวแล้วค่ะก่อนอื่นหลังจากที่เราเรียนรู้เรื่องของอาหารคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยนอกจากมีให้ทานแล้ววิมทราบมาว่ามีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ลองทำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
คะในหอวัฒนธรรม
ค่ะ มีค่ะ
แต่ต้องแจ้งก่อนล่วงหน้าไหมหรือว่าสามารถ
ก็ปัจจุบันนี้คือให้แจ้งก่อนล่วงหน้าว่าต้องการจะเวิร์กช็อปทำอะไรทำขนมครกทำขนมเพลเลอร์ขนมไข่ปลาหรือว่าจะทำเป็นผัดหมี่แจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยค่ะ
นอกจากอาหารคาวมีอาหารหวานด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อาหารหวานแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
อาหารหวานของเราคุณต้นชอบอะไร
เอาเปเลอะนี่เปเลอะครับ
อ๋ออันนี้คือปลา เรียก
เปเลอะ
ขนมเปอเลอะ
ว่าอะไรนะคะ
เปเลอะครับ
ปลาเลอะ
ถ้าภาษา
ใช่ เปเลอะมันเยอะใหญ่
ยวนก็จะเปอเลอะคือมันใหญ่
ปลา
ใหญ่
นะใหญ่
เลอะใหญ่
ก็เลยใช่
ก็เลยใช้คำว่าเปอเลอะนะคะ
ตัวนี้เป็นขนมที่ทำมาจากอะไรอะคะ
อันนี้จะเป็นแป้งผสมกันกับเขาถ้าเป็นสีเขียวก็จะเป็นใบเตยแล้วก็มะพร้าวถ้าเป็นสีเหลืองก็คือฟักทอง
ค่ะ อืม
สีธรรมชาติเนี่ย
ถ้าเป็นสีตรงนี้จะเป็นกล้วยสุกกล้วยน้ำว้านะคะแล้วก็นี่ก็จะเป็นดอกอัญชันค่ะ
ค่ะ อัญชันซึ่งก็จะมีเนื้อมะพร้าวอยู่ด้วยที่บิมเห็นอยู่
ซึ่ง ถูกต้องค่ะ ค่ะ
นี่ปลาเลอะปลาเลอะแล้วก็เป็นอะไรคะ
ทีนี้อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไข่ปลามาที่นี่ต้องชิมไข่ปลา
ใช่ค่ะ ไข่ปลาซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเองนะคะที่อยู่ด้านบนค่ะล้อเล่นไม่ใช่อันนี้มะเขือนะคะ
เหลืองเหลือง ใช่
<laughs> อันนี้
ไข่ปลาเป็นยังไงคะ
อันนี้จะเป็นขนมไข่ปลาของเราเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นแป้งผสมกับไอ้ลูกตาล
ค่ะ
ตาลต้องเป็นตาลสดถึงจะหอมนะคะซึ่งเราจะ
อืม
ตาลที่แถวต้น แถวของเราเนี่ยมันมีเยอะเราก็จะเอามาคั้นแล้วก็ทำเป็นขนมพอผลิตภัณฑ์ในชุมชนเรามีเราก็จะเอามาทำเป็น สินค้าที่เราจะสามารถที่จะบริการให้กับนักท่องเที่ยวได้
ก็ยังคงเป็นขนมที่ทำมาจากวัตถุดิบในพื้นที่
ในชุมชน
ในชุมชนค่ะ
ในชุมชนของเราอันนี้ล่ะคะอันนี้อะไรคะ
อันนี้จะเป็นขนมขี้หนูซึ่ง เมื่อก่อนถ้าเป็นเด็กสมัยนี้จะไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยค่ะบิมมองอยู่แล้วเดาไม่ได้เลย
อันนี้คือขนมขี้หนูใช่ค่ะ
ขนมขี้หนูเป็นยังไงคะพี่หน่อย
อาจจะเป็นแป้ง ที่เขาเอามาบดใส่น้ำตาลเฉยๆแล้วก็มันยี
อื
นึ่ง
ม
ด้วย
ซึ่งเป็นขนมของชาวไทยยวน
ใช่ค่ะ
ใช่
สีสันน่าทานมากอีกหนึ่งอย่างอันนี้ที่บอกว่าพี่ต้นชอบใช่ไหมคะใน
แล้วก็ อันนี้
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้คือ
เทปที่แล้ว
ขนม
ขนมกง
ขนมกงเนี่ยนะครับ
ขนมกง
ใช่ครับผม
ทำไมถึงเป็นขนมกงคะ เพราะรูปร่างเขาเหมือน
ตัว เหมือนวงล้อเกวียนนะคะ
วงล้อ
อ๋อ
เมื่อก่อน เดินทางก็จะใช้เกวียนใช่ไหมคะเขาก็จะจินตนาการออกมาน่าจะเป็นตัวนี้เอาถั่วเหลืองถั่วซีกมาปั้นแล้วก็มาทอด
ค่ะ อื
ชุบแป้งทอด
ก็จะเป็นแบบนี้
ชุบไข่
ใช่
ทุกอย่างอ๋ออันนี้เป็นไข่เหรอคะไม่ใช่แป้ง
ใช่ ใช่ค่ะชุบไข่
ทุกอย่างสามารถหาทานได้ในหอวัฒนธรรม
ได้หมดเลยค่ะ
ทานเสร็จแล้วเวิร์กช็อปทำอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วอยากจะลองเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชาวไทยยวนค่ะอยากจะมาลองเรียน้รู้วิธีการทำเสื้อผ้าซึ่งแน่นอนว่าเป็นเรื่องที่
ได
สำคัญแล้วก็โดดเด่นมากๆของชาวไทยยวน
ใช่ค่ะถ้ามาที่นี่ต้อง
ค่ะ
ได้เรียนรู้วิถีชีวิตการทอผ้า
เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างกับการทอผ้า
ซึ่ง ในการทอผ้าก็จะมีการทั้งหนึ่ง ทอกี่กระตุกกี่กระตุกที่เป็นผ้ายกมุกนะ
อืม
ค่ะ
คะกี่กระตุกผ้ายกมุกเสร็จแล้วก็มาจก เป็นผ้าเก็บถ้าไทยยวนเขาจะเรียกว่าผ้าเก็บก็คือผ้าจกนั่นเองแล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้จะเป็นการปัก นะคะอันนี้ก็จะเป็นการปักซึ่งอันนี้จะเป็นหน้าบันที่อยู่
มาถือ ไม่ใช่
เขาเรียกอะไรนะหน้าบันของมณฑป ตรง
ใช่ไม่ใช่
วัด สมุหะ
ไม่ใช่
คือแล้วแต่เขาจะจินตนาการออก
จินตนาการ
ค่ะ
มานะคะอันนี้ส่วนมากก็จะซุ้มประตูวัด
อืม
ก็จะเอาจินตนาการออกมานี้ซึ่งตัวนี้ก็คือจะหน้าเป็นหน้าของหมอนผา
หมอน
ซึ่งตัวอย่างของเราจะอยู่นั้นซึ่งสามารถที่จะ
อืม
สาธิตแล้วก็มานั่งจกออกแบบลวดลายได้อันนี้คืออันนี้คือหมอนผาส่วนในการจกเราก็จะมีกี่ไว้
หมอนผา
ค่ะ
ให้ นักเรียนหรือคนที่นักท่องเที่ยวมาช่วย มาเที่ยวเนี่ยได้ดูได้ชม
อื
สามารถที่จะร่วมจกร่วมอะไรได้
ม อันนี้ก็คือเป็นกิจกรรมเวิร์กช็อปที่พวกเราเนี่ยสามารถ
ค่ะ
ใช่
เข้าไปลองลงมือทำเองได้เลยถ้าเกิดไม่มีความรู้เรื่องลวดลายก็จะมีแบบไว้ให้แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่มีการลอกแบบแล้วก็มานั่ง ลงแบบ
ถ้าเกิดใครทำเสร็จก็สามารถตัดแล้วก็เอาไปทำเป็นอันนี้เขาเรียกว่า
คัดลอก หมอนผา
หมอนผา
หมอนผาได้เลยเป็นลวดลายของตัวเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
น่าสนใจมากเลยค่ะแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยบีมได้ยินพี่หน่อยบอกว่า วัสดุต่างๆที่เอามาใช้ในการเย็บปักถักร้อยเนี่ยก็จะเป็นวัตถุดิบที่
ที่จากธรรมชาติทั้งหมดค่ะในการย้อมเส้นไหม
อืม
แล้วก็เส้นฝ้ายที่เราอันนี้เส้นไหมที่มาย้อมนี่เราก็จะย้อมจาก วัตถุดิบธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมะเกลือดอกฟักทอง ต้นตะโก
ได้สีชัดแบบนี้เลยเหรอคะ
อะไร แม้ก็ใช่ค่ะแม้กระทั่งเขาเรียกว่าอะไร หัวหอมใหญ่เราจะคิดไหมว่ามันจะมาทำเป็นอันนี้มัดย้อมได้เราสามารถที่จะเอามาย้อมเป็นผ้าเราได้ค่ะสีผ้า
ไม่คิดค่ะ หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่จะเป็นสีอะไรอะคะ
จะออกเป็นสีน้ำตาลคล้ายๆประมาณอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
จะมี
อืม
นี่คือการย้อมสีจากหอมใหญ่
ประมาณนี้แล้วก็จะมีลูกมะเกลือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยที่เอามาทำ
ใช่ค่ะแต่เราจะทำจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
ดีมากเลยค่ะ หลังจากที่เสร็จจากสถานทอผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไปที่ไหนต่อคะ
อันนี้ชมวัดได้เลยค่ะ
ไปชมวัด
ใช่ค่ะ
เพราะว่ามีหลากหลายแหล่งท่องเที่ยวเลย ก็คือก็จะออกจากหอวัฒนธรรม
ใช่
แต่อีกหนึ่งอย่างที่มันมีในหอวัฒนธรรมเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการเรียนรู้
ใช่ค่ะ
โดยให้น้องๆนักเรียน
ใช่ค่ะ
ใช่
เนี่ยเข้ามาเรียนรู้ด้วย
ค่ะจะมีเด็ก นักเรียนทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเนี่ยนะคะเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้เราก็จะให้พยายามให้เด็กนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆในชุมชนละแวกนั้นไม่ว่าจะเป็นนักเรียนโรงเรียนต้นตาล
ค่ะ
นักเรียนโรงเรียนพญาทศบ้านหมออย่างนี้นะคะมาร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะสืบสานต่อยอดสิ่งต่อไปนี้ก็คือเราก็จะมีทั้งการทอผ้า หรือฟื้นการทำอาหาร หรือฟื้นการทำย่ามเนี่ยค่ะให้เด็กมาช่วยเรียนแล้วก็เด็กสมัยนี้มีความสนใจไม่ว่าจะเป็นทั้งการมัดย้อม
อืม ค่ะ
เราสามารถที่จะมาลงเวิร์กช็อปตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วเด็กๆให้ความสนใจมากเพลินแล้วก็สามารถที่จะทำได้จริงบางคนแม้กระทั่งหนูจะไปทำให้คุณพ่อคุณแม่ทานที่บ้านค่ะ
นี
ขนมไข่ปลา
่
อืม
ก็คือน้อง
ที่มาเรียนกับเรา
น้องๆนักเรียนในชุมชนเขาก็จะมีการเข้ามาที่หอวัฒนธรรม
น้องๆใช่
ใช่ค่ะ
อยู่บ่อยๆ เพื่อที่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับศิลปวัฒนธรรม
ค่ะ
ซึ่งเชื่อมโยงกับการที่เราจะรื้อฟื้น
ค่ะ
ใช่
ประเพณีต่างๆ ที่เคยเกิดขึ้น
จ้ะ
ใช่
ของชาวไทยยวน ซึ่งการรื้อฟื้นกระบวนการรื้อฟื้นตรงนี้เนี่ยปัจจุบัน มีประเพณีอะไรบ้างอะคะ
มี ตอนนี้
แห่ปราสาทผึ้งนะครับผม
แห่ปราสาทผึ้งเป็นยังไงคะพี่ต้น
แห่เป็นเครื่องสักการะ
มันจะเป็น
อ่า
เหมือน
ปราสาท
เขาเรียกว่าเป็นโครงขึ้นมาแล้วก็เราก็จะทำ มีการต้มเทียนเองแล้วก็มาประดับตกแต่งให้เป็นต้นเทียนใหญ่ๆแบบอลังการแล้วก็เหมือนขึ้นเสลี่ยงอะค่ะเพื่อ
อืม
ค่ะ
ที่จะหามขึ้นเสลี่ยงปราสาทผึ้งเนี้ยไปถวายเป็นพุทธบูชา
อื
ด้วยอันนี้ก็จะอันนี้เด็กๆสามารถที่จะไปทำได้ซึ่งตัวพี่เองนี่ไปทำที่แรกนึกว่าจะทำง่ายๆไม่ใช่แค่ต้มเทียนแล้วกว่าเราจะทำเป็นดอก
ม ค่ะ
อืม
แล้วทำขึ้นเป็นโครง ต้มเทียนแค่ไปจุ่มนึกว่ามันจะได้ไม่ใช่จุ่มเสร็จบางทีตกลงไปทำให้แบบกระเด็นใส่เสื้อผ้า
ก็คือไม่ง่าย
ยิ่งน้ำตาเทียนมันไม่ได้ง่ายเลย
ใช่ใช่ต้องเรียน
การที่จะทำปราสาทผึ้งคือไม่ง่ายแต่สวยงามแน่นอนถ้าเกิดทำเสร็จเรียบร้อยแล้วมันเป็น
มองดูเหมือนมันง่าย ใช่ค่ะเป็นการร่วมแรงร่วมใจ
ครับ
แสดงว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวไทยยวนที่ควรค่าแก่การสืบสานมากๆเลย
ของชุมชน
ใช่
เพราะว่ามันคือมีการทำร่วมกันของคนในชุมชน
ใช่ค่ะทั้ง
ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องของความเชื่อด้วย
เด็กผู้ใหญ่คือในการที่จะมาร่วมกันคือ ชาวไทยยวนจะต้องแบบบอกบุญกันเพื่อที่จะมาร่วมกันทำเป็นต้นเทียนต้นปราสาทผึ้งอันนี้
ค่ะ อืม
ขึ้นไปค่ะ ทุกคนจะมีส่วนร่วมในชุมชนมาร่วมช่วยกันค่ะ
ยังมีอีกไหมคะประเพณีอื่น
นอกจากประเพณีเมื่อกี้ประเพณีแห่ จุลกสิณ
ปราสาทผึ้ง
กฐิน
เราก็จะมีอีกสำคัญอันนึงก็คือตอนนี้หอวัฒนธรรมไทยยวนพยายามที่จะรื้อฟื้นจุลกฐิน
อ๋อต่อไป ค่ะ
กฐินทางน้ำ
เนาะ ใช่และเป็นจุลกฐินทางน้ำด้วยค่ะ
แห่ทางน้ำ
เพราะว่าตอนนี้เนื่องจากว่าหอวัฒนธรรมไทยยวนของเราเนี่ยมันจะอยู่ติดริมน้ำเลยเขาก็จะมีการทำ ทอผ้า ขึ้นมา แล้วเรามีศูนย์การเรียนรู้ทอผ้าด้วยเราก็เลยคิดว่าทำยังไงเราอยากจะได้ให้จุลกฐินนี้มันมีเนื่องจากตอนนี้การทำจุลกฐินมันเป็นบุญใหญ่ต้องทำวันเดียวให้เสร็จเพื่อที่จะไปทอดถวาย
อืม อ
เพราะฉะนั้นก็เกิดการรวมตัวกันขึ้นมาก่อตั้งขึ้นมาช่วยด้วยร่วมด้วยทุกกันแม่แม่ที่ทอผ้าก็คือช่างทอทุกคนมารวมตัวกันทอเป็นผ้าเหลืองที่จะไปถวายเป็นพุทธบูชาโดยการใช้เรือที่เรามีอยู่ในหอวัฒนธรรมเนี่ยเอาออกมาใช้ได้จริงนะคะซึ่งจะแห่ทางน้ำปีนี้เป็นปีที่2แล้ว
ืม ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วอีกปีหน้าเราก็จะจัดขึ้นไปพยายามทำให้ได้เรื่อยๆค่ะ
นั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยการกลับมาสืบสานประเพณีก็เริ่มที่จะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็
ใช่
ใช่ค่ะ
ความจริงก็เห็นได้ชัดมากขึ้นแล้วเพราะว่าสร้างมามีการจัดมาแล้วปีที่แล้วปีนี้เป็นปีที่
ครับ
ค่ะ
ใช่ครับ
สองครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 2ครั้งแล้วค่ะ
อีกมีอีกไหมคะประเพณีที่เราต้องการจะรื้อฟื้นออกมา
คือ นอกจากตัวนี้แล้วทางหอวัฒนธรรมก็พยายามที่จะมีบูชา ครูด้านการทอผ้า
ผู้ช
บูชาครูด้าน
ค่ะเป็นการ
คือ
การทอ
ไหว้ครู
ทอผ้า
ผ้า
เป็นการไหว้ครู
ไหว้ครูไหว้ค
ไหว้ครู
ใช่ค่ะไหว้ครูสำหรับช่างทอต่างๆมา
รู
ค่ะ
รวมตัวกันเพื่อที่จะไหว้ครูในการไหว้ครูของเขาก็จะมีทั้งเขาจะทำเป็นบายสีรูปร่างต่างๆอย่างสวยงามเลยค่ะ
ค่ะ
ที่จะนำมาเพื่อที่จะในการไหว้ครูแล้วก็จะมีคุณครูของเราซึ่งจากหอวัฒนธรรมไทยยวนของเราจะได้ครูช่างศิลป์จากศิลปาชีพนี้ได้3คนแล้วค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะมีการอนุรักษ์ไว้
ซึ่งการอนุรักษ์ผ้าแล้วก็การบูชาครู
การไหว้ครูเราเรียก
ที่ การ
ไหว้
ว่าการ
ไหว้
ครู
ไหว้ครู
ครู
ของช่างทอ
ของช่างทอผ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าผ้าเนี่ยถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ
แทบจะเป็นวิถี
ครู
วิถี
ชีวิต
ชีวิต
ชีวิตที่
ที่สำคัญมากๆ
ของเรา
ดั้งเดิมของเราค่ะ
เลย เห็นบอกว่าผ้าในแบบดั้งเดิมของชาวไทยยวนเนี่ยมีทั้งหมด9แบบเหรอคะ
ตอนนี้อาจารย์ธงชัยนะคะก็คือว่าท่านที่ท่านเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ท่านมีชีวิตอยู่ได้9ผืนซึ่งแต่ละผืนก็คือเก่าแล้วก็ชำรุดไปหมดแล้ว
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านอยากให้มีการรื้อฟื้นท่านก็ได้ลูกศิษย์มาช่วยในการดูแลแล้วก็อนุรักษ์ไว้และสามารถที่จะคัดลอกลายเก็บรายละเอียดได้ทั้ง9ผืนนี้สามารถที่จะนำมาเป็นผืนได้ซึ่งที่เราสามารถที่จะเห็นอยู่นี้คืออันที่เราสามารถที่จะรื้อฟื้นได้และก็ใช้ได้จริงแล้วตอนนี้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
แต่ไอผืนดั้งเดิมก็ยังอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ค่ะสามารถเข้าไปชมได้
เรียนรู้เรื่องศิลปวัฒนธรรมการแสดงไปแล้ววิถีชีวิตไปแล้ว ในเรื่องของอาหารก็ไปแล้วต่อไปค่ะอยากจะไปท่องเที่ยว ด้านนอกบ้าง ด้านนอกหอวัฒนธรรมยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆอีกไหมคะ
ใช่
มีวัด เขาแก้ววรวิหารนะครับเป็นพระอารามหลวง
มีวัดด้วย
ใช่ครับผม
ที่แรกที่อยากจะให้ไปก็คือ
วัดเขาแก้ววอ
วัดเขาแก้ววรวิหาร
ใช่ครับ
ใช่ค่ะซึ่งวัดเขาแก้วก็จะมีเจดีย์เก่า
ค่ะ
สามารถที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะไปถ่ายรูปแล้วก็ไปสักการะได้ นอกจากวัดแล้วเราไปวัดอะไรอีกนะ
วัดสมุหประดิษฐารามนะครับผมวัดนี้มี จิตรกรรมฝาผนังที่โบสถ์ครับผมที่อธิบายถึง
วิถีชีวิต
ชีวิตของชาวไทยยวนตั้งแต่เริ่มต้นนะครับผมเป็นจุดสำคัญ
ค่ะ
อ
ประเพณีต่างๆที่เราเล่าไปอ่ะจะ
ื ม
เนี่ย
มีอยู่ในจิตรกรรมฝาผนัง
ฝาผนัง
ผนัง
ของวัดสมุหประดิษฐารามด้วยค่ะ
วัดนี้เราก็สามารถเข้าไปดูได้
ค่ะ
ใช่
แม้ทั้งเรื่องผ้าผ่อนที่มีเราก็จะมีจิตรกรรมอยู่ในจิตรกรรมฝาผนังด้วย
ตั้งแต่ช่วงที่ชาวไทยยวนทุกคนอพยพมาเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ทุกเรื่องราวจะรวบรวมเอาไว้ที่จิตรกรรมฝาผนังที่วัด
สมุหะ
สมุหประดิษฐารามครับผม
สมุหประดิษฐาราม
ค่ะ
วัดที่สองที่พี่ต้นแนะนำมีอีกวัดไหมคะ
ใช่
วัดอีกวัดหนึ่งก็คือวัดพระพุทธรูปทองคำหรือที่วัดพะเยานั่นเองค่ะ
มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะเป็นพระพุทธรูปทองคำองค์แท้ที่ชาวไทยยวนแล้วก็ใกล้เคียงมากราบไหว้นะคะซึ่งอันนี้ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์เชื่อว่าทุกคนมาแล้วก็เป็นผลดีกับตัวเอง
ค่ะ สายมู
ค่ะ
อืม
ไปได้สถาน
ใช่
ครับ
ที่แห่งนี้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีครบทุกอย่างเลยอะไปที่ชุมชนชาวไทยยวนเนี่ยมีครบทุกอย่างให้ได้ศึกษาได้เรียนรู้จริงๆมีทั้งเรื่องของวัฒนธรรมอาหาร
ค่ะ
การแสดงสถานที่ท่องเที่ยวสถาปัตยกรรม เรื่องราวที่น่าสนใจประเพณีต่างๆ คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆเลยจริงๆค่ะ ถ้าอยากจะไปท่องเที่ยวเนี่ย ที่หอวัฒนธรรมเราเปิดวันไหนบ้างกี่โมงบ้างคะพี่ต้นพี่หน่อย
ก็คือเปิดทุกวัน ตั้งแต่ 8 โมงเช้า เป็นต้นไปนะคะจนถึง
ค่ะ
15 นาฬิกาค่ะ
อื
สามารถที่จะ
ม
walk in ได้ทุกคนสามารถที่จะไปได้ค่ะ
walk in ได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
เข้าไปได้ทุกวัน
ค่ะ
ครับ
แล้วอย่างนี้มีเก็บค่าเข้าชมไหมคะ
อันนี้ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของผู้ที่ไปเยี่ยมชมอาจจะสามารถหยอดกระปุกได้เป็นค่าบำรุงรักษาอย่างนี้ก็ได้ค่ะ
แล้วแต่
แต่ไม่ได้มีการตั้งค่าเก็บเข้าชม
ไม่
ไม่มีขั้น
เลย
ค่ะใช่ค่ะ
ต่ำไม่มีอะไรครับผมแล้วแต่
นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ตลอด
ได้ค่ะ
ได้ครับผม
แต่ถ้าเกิดอยากจะทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเราก็สามารถแจ้งไว้ก่อน
แจ้งได้เลย
แจ้งต้องแจ้งล่วง
ได้
ใช่ค่ะ
หน้าก่อน
หรือแจ้งได้เลย อ๋อแจ้งล่วงหน้า
แจ้งได้เลยค่ะ
แจ้งหน้าก่อนจะได้เตรียมพร้อมนี่นะครับผม
ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ เข้าไปเราได้เรียนรู้ทุกอย่างจริงๆค่ะ มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่อีกบ้างไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ให้ทางหอวัฒนธรรมพื้นบ้านไทยยวนนี้ได้มาประชาสัมพันธ์ถึงผลิตภัณฑ์ของตนเองที่มีและก็วิถีชีวิตต่างๆที่สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้ประชาสัมพันธ์ได้ในของสิ่งที่เรามีอยู่ให้กับทุกๆคนได้เห็นนะคะอันนี้ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่หน่อยพี่ต้นคะเชิญชวนคุณผู้ชมมาท่องเที่ยวที่ชุมชนท่องเที่ยวชาวไทยยวนหน่อยได้ไหมคะ
ครับก็ขอเชิญชวนผู้ชมทุกท่านนะครับผมได้มา เที่ยวเรียนรู้วิถีชีวิตชาวไทยยวนสระบุรีนะครับผมซึ่งไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ เพียงชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับก็สามารถเรียนรู้ไม่ต้องไปถึงภาคเหนือนะครับเพราะตรงนี้เป็นเสมือน
ค่ะ
วิถีชีวิตของชาว เหนือเลยนะครับผมมีทั้งอาหาร
อืม
ทุกๆอย่างนะครับผมครับ
สามารถติดต่อเข้าไปที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระบุรีก็ได้ค่ะซึ่ง
ค่ะ
ใช่
จะมีคนดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆได้ค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะวันนี้สนุกมากเลยค่ะขอขอบพระคุณพี่ต้นพี่หน่อยมากๆเลยนะคะที่ได้มาร่วมรายการกับเรามาบอกเล่าเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับชุมชนชาวไทยยวนจังหวัดสระบุรีให้กับคุณผู้ชมแล้วก็บีมเนี่ยได้ทราบกันค่ะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตเรื่องราวประเพณีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆแบบนี้ของชาวไทยยวนค่ะสามารถไปได้เลยค่ะที่ชุมชนท่องเที่ยวของชาวไทยยวนมีหอวัฒนธรรมชาวไทยยวนให้เรียนรู้รวมไปถึงมีสถานที่ต่างๆมากมายเลยค่ะที่ทุกคนจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของชาวไทยยวนห่างจากกรุงเทพเพียงแค่1ชั่วโมงเท่านั้นค่ะและในรายการคุยข่าวเล่าเรื่องศิลป์ในครั้งหน้านะคะเราจะมีเรื่องราวหรือว่าข่าวใดๆที่มาจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกันสามารถติดตามได้ค่ะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาทีวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วค่ะบีมพี่หน่อยและพี่ต้นต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ